ทุกท่านวันนี้เราจะมาลองน้ำพุพลังแสงอาทิตย์กันนะครับ ใช้ยังไงไม่รู้มาเล่นกันเถอะหนึ่งครับเราจะมีปั๊มแสงอาทิตย์หยอดลงไปในน้ำแล้วแปะกับอันนี้ น้ำก็จะพุ่งขึ้นมาใช่ไหมฮะทำไงนะ มาดูกันนะครับ Charge water ติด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  cleaning water to avoid dirt to improve pump. Be careful to protect the solar panel to avoid the damage. Keep the surface on the solar panel and clear clean and clear. แล้วก็ under sunlight ใช่ไหม under sunlight with under water และปั๊ม the error power supply using collective power of dirty water โอเค เข้าใจ ปั๊มนี้มีข้อเสียข้อหนึ่งครับ คืออย่าใช้กับน้ำสกปรก ดังนั้นเรามาลองใช้กันนะจ๊ะครับ โอเค นี่อุปกรณ์ต่อพ่วง อย่าเพิ่งใจเย็น จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวกันเลยทีเดียวนะครับ เริ่มต้นด้วยอะไรมั่ง มันจะมีไปป์อะไรมั่งมาดูกันนะฮะ โอ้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 เยอะเยอะเยอะโอ้เยอะอยู่เยอะอยู่นะครับ อันนี้ใช่ไหมต่อนี้ใช่ไหมเรามาต่อกันนะครับ นี่กระมังนี่ปั๊มนะครับ ปั๊มวางปุ๊บ มันจะเป็นรูจิ้มสี่เหลี่ยม เราต้องหารูสี่เหลี่ยมใช่ไหมไม่มี แล้วประกอบไงวะซับแมนอ๋อ ใส่เข้าไปไม่ใช่ เอานี้ใส่สิเออถูกต้อง ไม่ใช่นะเธอฮะ หัวจิ้มมันหายเหรออ๋ออยู่ครับผมนี่ไง หัวจิ้มเขายังอยู่จิ้มได้ไหม ไม่ได้ทำไมจิ้มไม่ได้ ยังไงเอ๊ะ smoothing เดี๋ยวนะปึ๊บ อันนี้ใช่ไหม ต้องจิ้มกับอะไรก่อนไหนดูสิอ๋อโอเคโอเค here we go เดี๋ยวแป๊บนะครับ ขออนุญาตจิ้มก่อนชวบดูก่อนนะครับ มันจะมี noise ใช่ไหม noise คือตัวนี้ น่าจะเป็นตัวนี้แหละ ทีนี้จะมีตัวต่อ ตัวจิ้ม ไม่มีตัวหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่อ๋อมีหัวเปลี่ยนนะ อันนี้หัวเปลี่ยนฮะ ดูด้วย โอ้มีหัวเปลี่ยนด้วยดีจังเลย ดีจังเลย นี่ฮะ แล้วก็มีตัวแท่นมัน แท่นเป็นหัว แล้วก็มีตัว อันนี้เป็นหัวหมดเลยใช่ไหมเนี่ย หัวหมด โอเค understanding แท่นแล้วก็หัวเปลี่ยน เปลี่ยนตามระดับความต้องการของน้ำ ทีนี้เราก็จิ้มอันนี้ใส่เข้าไปก่อนใช่ไหม แล้วเราจะใส่เข้าไปยังไง ใครก็ได้บอกที บอกฉันทีมันไม่มีที่จิ้มนะจ๊ะเธอ ที่จิ้มของเธอนั้นอยู่ที่ไหนบอกฉันได้ไหม ถ้าเธอไม่บอกฉันก็จะงงต่อไปใช่ไหมเออไม่เป็นไร จิ้มก่อนว่ากันแอบได้ไหม ไม่ได้ เอ๊ยยังไง มาผิดหรือเปล่ายังไง เดี๋ยวขอเวลาเช็คก่อนนะครับ